สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดพุทธจักรในพื้นที่เขตตลิ่งชันนะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมนะครับ ในส่วนของตามแผนปฏิบัติราชการนะส่วนของการป้องกันและแก้ไขปัญหาไข้เลือดออกในพื้นที่ วันนี้เราก็มาสำรวจนะครับ แหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในวัดพุทธจักรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกๆท่านนะครับ ไปดูกิจกรรมในวันนี้ตามผมไปครับ นะครับ นี่คือภาชนะเหมือนกันนะครับ เราก็ได้สำรวจแล้วนะครับ นู่นนะครับ นี่ก็ตรงนี้นะฮะก็ใส่ นี่นะครับ ที่เลี้ยงนี่ นะครับนะ ไปดูตรงนี้ ท่านผู้ชมฮะขณะนี้เราอยู่ที่วัดพุทธจักรนะครับ ในพื้นที่เขตตลิ่งชันนะครับ อ่าซอยนะครับ สวนผักนะครับ สี่สิบแปด ในพื้นที่นะครับ นี่ก็ในวัดนะครับ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงประมาณนี้นะครับ สวยนะฮะ นี่นะครับ อ่าโอเคครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่แบบสวนเก่านะครับ ก็ อาจจะต้องเข้าไป ดูนิดนึงนะครับ แล้วก็ ในพื้นที่เขตตลิ่งชันนะครับ ก็ยังมีพื้นที่ที่ยังคงเป็นสีเขียว แล้วก็ยังเป็นที่สวนอีก จำนวนมากนะครับ นะฮะเราก็มาดู อ่าโอเค บริเวณพื้นที่วัดพุทธจักรนะครับ ก็เป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของอ่าพื้นที่ที่เป็นอ่าพื้นที่โล่ง แล้วก็มีภาชนะที่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ในส่วนของห้องน้ำนะครับสำนักงานเขตตลิ่งชัน เราก็ได้มาดำเนินการ ใส่ทรายเพื่อกำจัด ลูกน้ำยุงลายให้นะครับ นะฮะนู่นด้านหลังนะก็มีห้องน้ำเหมือนกันก็มีอีกทีมหนึ่งเดินเข้าไปในห้องน้ำนะครับแล้วก็ในส่วนของศาลพระภูมินะครับนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ทรายให้นะครับก็อาจจะมี คนนะครับมา เติมน้ำนะฮะเช่นตรงนี้นะฮะโอ่งโอ่งน้ำ ด้านบน นะครับแล้วก็ศาล ตายายตรงนี้นะครับ อืมอันนี้อ่านี่เดียมาใส่ทรายแล้ว โอเคได้ถ้าไม่ใส่แกกันก็โอเคนะครับ อ่ะริมคลอง อันนี้เขาเรียกคลองอะไรนะ อ๋อคลองที่มาจากนู่นดิคลองที่มาจากอ่าซอยซอยห้าศูนย์อ่ะไอซอย นะโอ้โหนี่พี่เขาเลี้ยงไว้นะครับนี่โอ้โหตัวใหญ่มากนะครับเป็นกบโอ้โหนี่โอ้โหดูดินี่ครับท่านผู้ชมฮะนี่ จะจับยังไงมาโอ้ตัวลื่นมากอ่ะนี่ครับได้แกะตัวใหญ่มากเลยโอ้โห นะครับก็มาเยี่ยมท่านประธานชุมชนอะไรนะ
หมู่เจ็ดฉิมพลี
หมู่เจ็ดฉิมพลีครับนี่ฮะเลี้ยงกบนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆ เยี่ยม ท่านผู้ชมฮะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเป็นการปฏิบัติงานในส่วนของการป้องกันควบคุมไข้เลือดออกนะครับซึ่งปัจจุบันนะฮะกรุงเทพมหานครเนี่ยใช้สารเคมีกันเยอะมากนะครับการพ่นสารเคมีเนี่ยเราจะเป็น นำมาใช้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับเหมือนกับนะครับในส่วนของการป้องกันไข้เลือดออกนะครับ กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายที่ดีที่สุดนะครับก็คือทำลายแหล่งนะครับอย่าพ่นสารเคมีนะครับพ่นสารเคมีเนี่ยจะได้วูบเดียว ครั้งเดียว และก็จะไม่ได้ผลอีกเลยเพราะว่าหนึ่งการพัฒนาของสายพันธุ์ยุงเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ ก็ขอความร่วมมือนะครับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครมาร่วมกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ยุงลายที่อยู่ในบ้านของท่านนั่นแหละครับ นะฮะ วันนี้นะฮะ หมดเวลาลงแล้ว มาร่วมกันนะครับงดใช้สารเคมี และเพื่อป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในเรื่องของการพ่นหมอกควันด้วยนะครับสำนักงานเขตตลิ่งชันตระหนักและตระหนก และเป็นมีความห่วงใยนะครับโดยท่านผู้อำนวยการเขตตลิ่งชันท่านเกียรติจรินทร์สานุทักษ์ท่านก็มีความห่วงใยสำหรับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการป้องกันไข้เลือดออก ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานเขตตลิ่งชันนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วอย่าลืม กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับบ๊ายบายครับ